สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการปักหมุดสุดขอบฟ้า World Culture Variety ครับ ผมดรประสิทธิ์บุตรศรีครับ รายการปักหมุดสุดขอบฟ้าถ่ายทอดสดทาง Facebook ดรประสิทธิ์บุตรศรีและทาง YouTube ช่อง WPNTV ครับ ท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้หากว่าท่านมีข้อคิดเห็นข้อแนะนำ หรือท่านจะกรุณา ได้ส่งความคิดเห็นสะท้อนมุมมองตลอดถึงแจ้งผลการรับชมรายการก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผ่านทาง Facebook ดรประสิทธิ์บุตรศรีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการปักหมุดสุดขอบฟ้า ขอนำท่านผู้ชมมายังอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ เพื่อมาเยี่ยมชมกิจการเกี่ยวกับการทำภัตตาคารโอเพนแอร์ที่กลางทุ่งนา เป็นธรรมชาติแท้ๆด้านหลังของภัตตาคารนั้น ก็จะเป็นภูเขาเขียว ที่งดงามครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับ ขอนำท่านผู้ชมมารู้จักกับผู้บริหาร ของ เนินหอมปูนาฟาร์มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับคุณปัระพิษนะฮะ
บผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ คุณประพิษเกตแก้ว
ครับผม
เป็นผู้บริหาร
ครับ
ของ
เนินหอมปูนาฟาร์มครัวเนินหอมปูนาฟาร์มครับ
เป็นครัวเป็นภัตตาคาร
ครับ
เป็นทัภัตภัตตาคารบ้านทุ่งภัตตาคารบ้านทุ่ง
ใช่ครับใช้ทุ่งนาทำภัตตาคาร
เป็นโอเพนแอร์
ใช่แล้ว
ธรรมชาติแท้ๆ
ครับ
อ่ะขอถามหน่อยทำไมต้องมีคำว่าเนินหอมฟาร์มปูนาหรือเนินหอมปูนาฟาร์มเออ
ปูนาฟาร์ม เนินหอมเนี่ยเป็นชื่อของตำบลแห่งนี้ชื่อว่าตำบลเนินหอมนะครับ
ครับ ตำบลเนินหอมตั้งอยู่ที่
อำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
อำเภอเมือง เพราะฉะนั้นที่อื่นเนี่ยอาจจะมีเนินเหมือนกันแต่อาจจะไม่
ไม่หอมเท่านี้
<laughs> ท่านผู้ชมอาจจะไม่อาจจะไม่หอม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าต้องการเจอเนินหอมต้องมาที่
ที่นี่ครับ
เท่านั้นนะท่านผู้ชมครับนี่คือ จุดสำคัญที่นำท่านผู้ชมมายังสถานที่จริงแห่งนี้เอาละครับ
ครับ
เมื่อได้รู้จักกับผู้บริหารเจ้าของแล้วเนี่ย อยากจะถามคุณประพิษว่ามีความคิดแบบไหนอย่างไรถึงได้มาเปิดสถานที่แห่งนี้เป็นภัตตาคารเป็นครัวของคนที่ต้องการมาเสพมาบริโภคธรรมชาติและอาหารอร่อยแห่งนี้ครับ
ครับ ก็ ปกติทุกๆเช้าผมจะนั่งทานกาแฟอยู่ที่บ้านแล้วก็มองดูวิว
ครับ อ๋อ อ่า
วิวตรงเนี้ยเดิมมันเป็นวิวทุ่งนาปกตินะครับ
ครับ
พอมองดูวิวเสร็จปุ๊บมันจะเห็นเขาใหญ่อ่ากล้องลองแพนไปเห็นไหม
อ่ะถ้างั้นเราไปดู อ่าลองโน่นเลย
นั่นวิวแบบนั้นเนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นนะนะ
มันมันเป็นวิวที่มันดีมาก
นั่นคือเขาที่มัน ที่มันสลับซับซ้อนกันอยู่นะ
จุดข้างบน เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะชี้ให้ดู
อ่าดูสิ
จุดข้างบนนู้นนะครับ
อ่าเป็นไง
นั่นคือจุดสูงสุดของภาคตะวันออกและภาคอีสาน
มาบรรจบกัน
ครับเป็นจุดเดียวและเป็นเป็นจุด้นี้ที่ได้มีการก่อสร้าง
โอ ครับ ครับ
และตั้งประดิษฐานของพระสยามเทวาธิราชเพิ่งจะแล้วเสร็จเมื่อประมาณ
ไม่
ห้าเดือนที่แล้ว
หมายความว่าพระพุทธปฏิมา
ครับ
ที่ สร้างขึ้นที่เรียกว่าพระสยามเทวาธิราช
ครับใช่แล้ว
เป็น จะบอกว่าเป็นเทวรูป
อืม
หรือเป็น จะบอกว่าอีกมุมหนึ่งก็คือลักษณะเหมือนกับเป็นเป็นเทพเจ้า
ครับ
ที่ปกปักรักษาสยามประเทศ
ฮะ ครับผม ก็
เป็นเทวดา
ก็จะประดิษฐานอยู่ที่สูงสุดแล้วก็จะแผ่บารมีช่วยคุ้มครอง
ครับ
ทั้งภาคตะวันออกและภาคอีสาน
รวมถึง
เนินหอมปูนาฟาร์มด้วย
และประเทศไทยทั้งหมด
ใช่แล้ว
รวมทั้งทั่วโลกด้วย
มีอยู่สี่แห่งด้วยกันนะครับมีที่ดอยอินทนนท์มีที่เนินหอมตรงนี้ก็คือเขาใหญ่
หนึ่งแห่ง ครับ ครับ
กาญจนบุรีและที่ภาคใต้นะครับมีอยู่สี่ที่เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
นี่คือ
ครัวเนินหอม
ไฮไลท์
ไฮไลท์ของที่นี่
ของที่นี่ธรรมชาติแท้ๆ
ใช่แล้ว
ไม่ได้ไปเขียนฉากเอานะ
โอ้ยของแท้ยังมีปุยเมฆนี่เมฆเปลี่ยนตลอดนะครับ
เนี่ย ทำไมเปลี่ยนตลอดเพราะว่าอากาศ
อ่า ใช่
ความกดอากาศมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกับที่ดอยอินทนนท์เหมือนกับภูเขาฟูจิ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ที่ญี่ปุ่น
ครับผม
แป๊บเดียวไม่กี่นาทีเปลี่ยนแล้ว
ครับ
เห็นเมฆอยู่ลอยฟ้องอยู่นิดเดียวก็ปกคลุมด้วยเมฆที่หนา
ใช่แล้ว
นี่คือความ งดงามของธรรมชาติ
งดงามของที่นี่เดี๋ยวจะชี้บอกให้ดูว่าวิวนอกจากจะเป็นเขาใหญ่นี้แล้วถ้าหันไปทางขวามือนะครับมาลองดูตรงนั้นคือเขาอีโต้
ครับ แล้วมีอะไรอีกครับ อ้าว อ่า เป็นไง เขาอีโต้ท่านผู้ชมครับนี่ของแท้เลย
นี่เขาที่มีชื่อที่สุดของจังหวัดปราจีนบุรีหรือเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดก็คือหลวงปู่เคนแห่งวัดถ้ำเขาอีโต้
นี่
นี่นะครับ
ท่านใดที่ได้ยินอยู่บ่อยๆว่าเขาอีโต้อยู่ที่ไหน
นี่นี่ นี่ ยายทอดยาวถึงนู่นนะครับยาวถึงนู่น
เอาชี้ให้ดูเลย นี่แนวเขาอีโต้
นี่เขามดแดงอ่านู่นแหละเขาใหญ่เขาเขียว
อ่า อันนี้ ครับ
ครับ
ดูแล้วก็เหมือนกับลักษณะของมีดอีโต้จริงๆนะเนี่ยนะนี่นะท่านผู้ชมครับ
มีดอิโต้ครับ ครับ
นี่คือ location หรือสถานที่ตั้งของ
ที่แห่ง ครัวเนิน
ครัวเนินหอมปูนาฟาร์ม
ปูนาฟาร์ม
เอาทีนี้เมื่อเห็น location ที่มันดีมันงามแล้วก็สวยงามทางธรรมชาติแล้วเราไปดูว่าคุณประพิษรังสรรค์
อะไรไว้บ้าง
ที่เรียกว่าเป็นภัตตาคารบ้านทุ่ง
อืม
เป็นครัว
ครับ
ของคนในจังหวัดปราจีนบุรีและของคนทั่วไปนี่
ครับ
อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะ
อ่ะเดี๋ยว อ่ะโอเคอันนี้คืออะไร
อ้าวนี่
นี่คืออะไร อันนี้สำหรับนักปั่นจักรยาน
เวลาเขามา
มาเที่ยวมาพักเขาก็จะเอาอ่านมาเกาะไว้เกาะไว้เกาะแล้วท่านก็เดินชม
ก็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  เดินเขาเรียกว่า
อ่ะถ้าแพนกล้องไปทางนู้นจะเห็นเป็นบรรยากาศของ
ทางไหนทางนู้น
อันนี้นี่ไงนี่มี
นี่
มีเถียงนาน้อยเพื่อให้รับประทานอาหารได้อย่างอร่อยอร่อย
ครับ
นะครับพร้อมกับวิวดีๆสโลแกนที่นี่ก็คือ
อ่ะ อะไรเอ่ย
บรรยากาศดี ดนตรีไพเราะ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่เราจะได้ฟังดนตรีไพเราะนะ
และอาหารอร่อย ใช่แล้ว
อันนี้ดูหน่อย
นี่อันนี้
กระท่อม
กระท่อมของปูเปี้ยว
ปูเปรี้ยว
ครับก็คือ
ถ้าถ้าหลังนี้ต้องบอกว่า
อ่า
ปู
ปู
เปรี้ยวถ้าปูหวานต้องไปหลังอื่น
ครับผม อีกหลังหนึ่งอ่านี่ปูเค็ม
<laughs> โอ้โห
นะครับ
มาดูปูเค็มครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่ก็คือซุ้มซุ้มภัตตาคารอาหารปูเค็ม
อ่า อันนี้ปูเค็มนะ
นะ
เอาเอาต่อไป
อันนี้ซุ้มที่สามสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเป็นลูกค้า
เอา เอาสวัสดีครับทุกท่านนะ อันนี้คือปูอะไร
ปูมัน
ถ้าต้องการความมันต้องมาที่
นี่ซุ้มนี้
<laughs> อันนี้นะโอเค เอาต่อไป
อันนี้เป็นปูหวานครับปูหวานซุ้มปูหวาน
ปูหวานเนี่ยนะ
ครับ
คนไหนที่มีรสนิยมหวานจ๋อยเนี่ย
ชอบ แนวหวานหวานต้องมาทางนี้
มานี่มานี่นะนี่
แต่งตัวหวานหวานพูดหวานหวาน
เออเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนี้หน่อยเนี่ย
อ่าต้องตรงนี้เลย เนี่ยมาดู
มาดูที่ banner นะ
นี่คืออะไร ครับ
location ตรงนี้หน่อยที่
ครัวเนินหอมปูนาฟาร์มของเรานะครับ
อาชี้หน่อยอ่านี่นี่
นะ เริ่มแรกเดิมทีจะบริหารงานโดยนายอีทหรือ
ครับ
คุณอีทหรือในรู้จักกันปราจีนทั่วไปก็คืออีทซาลาเปาซึ่งอร่อยที่สุดในย่านนี้และในปราจีนบุรีนะครับแวะชมแวะรับประทานกันได้อยู่หน้าเทคโน
อ่า ครับ ครับ แล้ว ครับ
พระจอมเกล้า
เอาละครับตอนนี้
นี่
นี่คือมาเจอแล้วก็พบกันที่นี่เลยนะอ้าวที่นี่
อ่า ครับ อ่าที่นี่ character ของเราจะเป็น
เป็นอะไรครับเนี่ย
ร้านอาหารที่สนุกสนานเพราะฉะนั้นใครเข้ามาบรรยากาศจะเป็น ครื้นเครงเห็นไหม
ครื้นเครงสีสันจัดจ้าน
สีสันอ่าเนี่ยดูดู
ฉูดฉาดดูสิ
อ่าใช่ใช่เห็นไหม
เฉพาะชุดนี้หมดไปหลายล้าน
<laughs> กว่าจะเจอ
<laughs> เพราะ กว่าจะ
แล้วมาสั่งเอา
<laughs> กว่าจะได้
ครับ
บรรยากาศแบบนี้นะเออ
ครับและนี่ก็คือซุ้มปูเผ็ดอ่าและนี่ครับ
ซุ้ม อ๋อนี่เป็นอะไรปูทีนี้ปูแล้วนะ
นี่คือลูกค้ากิตติมศักดิ์มารับประทานตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คนนี้ก็มาด้วยวันนี้ก็มารับประทานอาหารมาทานทุกวัน
โอ้ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับ เออสาเด่นน้องน่ารักจังเลยเนี่ยนะ
มาทานทุกวันอาหารเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ
นี่คือปูเผ็ด อ่ะลองถาม
รสชาติเป็นไง
รสชาติดีครับ
นี
รสชาติอ่ร่อยไหมครับ
ดีด้วยชีอร่อยอร่อยครับ
อ่าแล้วทีนี้เวลานั่งชมบรรยากาศเห็นภูเขาด้วยเป็นไงบ้างครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขนะ
ครับนี่เป็นคนแถวนี้ด้วย
เออเนี่ย ก็ตรงกับเป้าหมายวัตถุประสงค์
ครับผม
ต้องการให้ที่นี้ผ่อนคลาย
เป็นที่ผ่อนคลายอาหารอร่อย
อร่อย ได้สุขภาพกายสุขภาพจิตไปด้วย
ครับผม
คนไหนเครียด
ก็มาที่นี่ได้
ถูกเมียบ่นบ่อยๆมาที่ไหน
มาที่นี่
นะ
หอมปูนาฟาร์ม เอ่อเมียมาด้วยก็จะคลายเครียดไม่บ่นแล้ว
โอ้พอได้อาหารอร่อยนะอ้าว
สั่งเนื้อแดดเดียวกับ
ครับ
อ่าได้เลย
อ่าตอนนี้ ตอนเนี่ยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้
นี่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน่อย
มาดูหน่อยว่าใครมาแวะมาเยี่ยมเยียน
ตอนนี้รู้สึกว่าแขก วี ไอ พี
นี่ขอบแขกวีพีสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
อ่า อ่าครับ แขก วี ไอ พี ทั้งสองท่านมาจากไหนบ้างครับ
อันนี้เป็นคุณครูสร้อยมาจากโรงเรียนวัดใหม่
ครูซ้อย
กรมทองศรีมหาโพธิ์นะครับอืมมาไกลมาไกลท่าน
และ อ่าแล้วอีกท่านต่อมา
แอน
คุณแอน
คุณแอนนิ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
นี่มาในนามผู้แทนของวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ ปราจีนบุรีวันนี้ทำสวยมา
หลังจาก
ก็เลยยังไม่เปิดเผยความสวย
ครับ
คือห่อหุ้มไว้อยู่
ไม่ค่ะ
อ่าครับ
จาก จากที่ว่าเราไปทำบุญที่วัดมาแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
หล่อทองพระพุทธรูปประจำที่
อืม
อ่า
วัดนะคะ
ที่วัดแล้ว
แล้วเราก็ไปอีกวัดนึงคือวัดปทุมบูชา
ครับ
เผยแพร่วัฒนธรรมนะคะ
อืม
ครับ
วันนี้ก็เลยหลังจากที่เรา ไปกราบไหว้พระแต่ละวัดแล้วเราก็มาทำประทานอาหารที่นี่แล้ววันนี้ขอมี
มา ครับ ครับ
มาเติมพลังงาน
ออเดอร์นะคะ
นี่
อ่าออเดอร์พิเศษคือ
ขอออเดอร์
พิเศษได้
อะไร
หนูเอาอะไรคะ
ปูนา
อ่า
ปูอะไรนะคะเนี่ย
อ่า
สั่งกลับบ้านปูนาทอดไปเนี่ย
อ่าปูนา
ครับ
อ่า
ทอดหนึ่ง
โอเค
โอเค
อย่างโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการ
แล้วก็
ปกติ
ให้
แล้วก็อ่าหมูแดง
ครับเดี๋ยวจะแจ้งบอกให้ทราบ
ไม่เป็นไร
เนื้อ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เนื้อเนื้อเนื้อพืช
อ่ะ
ครับ
โอเค
สองอย่างนะคะไม่ไม่ไม่ได้
ปูนาทอด
อ่า
สิคะโอเค
นะครับปูนาทอดเป็นอาหารที่เป็น
ตาม
signature ของที่นี่นะครับเป็นอาหารที่อร่อยแต่ใน
ครับ
ไม่เคยทานเนี่ย
ช่วงนี้
อ่า
เราจะไม่ทำอาหารปูนาทอดเพราะเนื่องจากว่าเขากำลังตั้งท้องอยู่
เพราะว่า
วางไข่ค่ะ
อ้าวเราสั่งอย่าง
อ่า
นะครับ
นี้ก็ไม่ได้สิคะวันนี้
ก็เป็นอย่างอื่นก่อน
ไม่ได้ครับต้องขออนุญาตที
อ่า อาจจะได้แต่ว่าขอเวลาสักสามเดือน
ขอเวลาอ่าใช่
หรือสี่เดือน
ครับ
<laughs> ขอให้เขาได้
อ๋อเขา
ได้สะสมพลังงานเพื่อที่จะไปคลอด
ใช่
นาก็เลี้ยงในนี้เลย
ปูนาเลี้ยงในทุ่งนา
จะไปคลอดบุตรวัน
พันกว่าตัวปล่อยไว้
อ๋อมีอาหารให้เหรอ
นะ
มีเขาหากินเขาเองได้แล้วก็มีอาหาร
ครับโดยธรรมชาตินะ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเมนูใหม่ไปหนึ่งเมนูนะ
อ่าโอเค อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ
อ่าได้เลยครับ เดี๋ยว
ได้ได้
กับ
เดี๋ยวผมจะพาท่านดรบุตรศรี
อ่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ไปชมสถานที่
อ่ะ
ได้
นะครับ
ต่อไปนะ
ครับที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารที่เรียบๆง่ายๆก็จะเป็นในเรื่องของบรรยากาศนะครับแล้วก็
กับ เป็นร้านอาหารธรรมชาติ ครับ
ดนตรีเราจะเน้นบรรยากาศดีดนตรีไพเราะแล้วก็อาหารอร่อยอยู่แล้วนะครับ
อันนี้นี่อุปกรณ์ อ๋อเนี่ยนะเฉพาะเห็นเครื่องพวกมิกเซอร์พวกไอ้พวก
เพราะฉะนั้น ใช่
control เสียงเนี่ยก็คึกคักแล้วนะ
ที่นี่สามารถจะจองโต๊ะที่จัดเลี้ยงได้
พิเศษได้เลย
เลี้ยงวันเกิดเลี้ยงฉลอง
อืม
ยศ
อ๋อ
หรือว่าเลี้ยงรุ่น
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยมาเลยปิดเลยอันนี้เป็นใช
ทุกเทศกาลทุกงาน่
ใช่ใช่ร้องเพลงได้
โกนจุกโกนจุกก็ได้
มาได้เลย
โกนหนวดก็ได้
ได้เลยหนวดนี่ต้องโอ้ ไม่ไม่เป็นผู้หญิงจะโกนไม่ได้
<laughs> อ่าคือสรุปความก็คือได้ทุกทุก
ครับ เดี๋ยวอันนี้จะลองเปิดเพลงให้ท่านฟังนะฮะ
ทุกอีเวนต์ อ่าลองดูซิ
มาหรือยังเพลง
อ่า อ่า
อ๋อนี่ปิดเพลงไว้ใช่ไหม
อ่านี่ปิดเพลงไว้ก่อนนะดูซิ
อ๋อ ได้ได้ได้
ครับ
มีเพลงเพราะๆตอนนี้เปิดเพลงธรรมะไว้นะฮะ
เอาเพลง มีเพลงลำนำเผ่าภูไทยไหมหรือเพลงอะไร
นี่เพลงอะไรเนาะ
ดีชั่วดีดูดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
เหรอเพลง
เอา เอาเพลงลำนำเผ่าภูไทย
เพลงที่เท่าไหร่
นี่
อ้าว
อ่าลำนำ
พอพูด อันนี้ใช่ไหม
ลำนำไม่ลำนำลำนำ
ไม่ใช่มันมันไม่ตรงกัน
โอเคไม่ตรงไม่ไม่ไม่ใช่
ลำนำคือเพลงไหนนะเพลงที่อะไรที่สี่เหรอ
ลองดูสิ
นี่อันนี้คือเพลงที่สี่
ทำไมอาจจะไม่ตรง
อาจจะไม่ตรงกันเพราะลากมาไม่ตรงกัน
ก็มัน อ่ะอ่ะโอเค ลองมาอีกสิ ลองมาอีก
อืม
อันนี้ก็ไม่อ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้แล้วกันเนาะ
อันนี้ก็ อ่ะโอเคเป็นแบบอีสาน
นี่ชื่อเพลงอะไรครับ
อันนี้เพลงสาวพม่าในตาสาวแขก
อ๋อสาวไปพม่ากันทีนี้
อ่ะ
อ้าว
อันนี้คือเพลงสาวพม่าในตาสาวแขกนะครับ
เดี๋ยวพาเยี่ยมชมสถานที่
โดยศิลปิน เอกสิทธิ์ เพชรอินเตอร์นะฮะ
อ๋อวันวันนี้คือแขกที่มาร่วมงานสวัสดีครับ
อันนี้คณะ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านขออนุญาต มีภาพอยู่ในวิดีโอด้วย
ครับอาหารเป็นไงบ้างครับ
โอ้อร่อยครับอร่อย
อันนี้เอ่อด็อกเตอร์
ครับผมดรประสิทธิ์บุตรศรีนะครับ
ดินี่นี่ท่านสจ
ผมสจมานพนะ
มานพนะนี่
โอ้ท่านสจมานพเนาะอ๋อ
อดีตนายกที่นี่ด้วยครับ
นะ
เอ้าโอ้
ดูดูแลเนินหอมทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดกี่ตาราง
โอ้ ดีมากครับ
อ่าโอ้เก้าสิบเก้าตารางกิโลเมตร
โอ
อันนี้ข้อมูลแม่นเพราะว่าท่านเป็นนายกนะครับ
้ นี่เป๊ะเลยนะ ครับครับดีครับพอดีเห็น
นะครับ
อ่าร้านนี้ก็เชิญชวนนะครับมันมันเป็นมันเป็นร้านแบบว่าธรรมชาติแล้ว
คุณประพิษนะ มาเปิด ร้านที่นี้
อืม
ก็เป็น คล้ายๆว่าอ่าวัตถุดิบหรืออะไรเงี้ยพยายามเลี้ยงเองอะไรเองก็เรียกผสมผสานธรรมชาติ
ครับ อ๋อครับ ครับ
อ่า
ดีมากนะฮะท่าน
ท่านเป็นแขกประจำที่นี่เลยนะ
มาให้กำลัง้ใจ
รู้โอ ยมาอยู่กันดึกๆเที่ยงคืนก็ให้กำลังใจกันตลอด
อ๋อดีแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตนะ
เล็กๆ
อ๋อ
โดย
นิดนึง
ครับดีเลยโอ้ผมก็
ศิลปินเอกสิทธิ์เพชรอินเตอร์
ผมก็โชคดีเลยครับเนี่ย
อ่าโชคดีครับนะฮะ
อ่ามานั่งมามานั่ง
จัดพิเศษแล้วก็จะถ่ายทำออกอากาศไปทั่วโลกถ่ายทอดสดนะฮะ
โอ้ครับครับ
ครับผม
ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะเดี๋ยวให้ท่าน
ครับแล้วก็ แล้วก็
รับชมด้วยกัน
ได้รับชมด้วยกันเนาะ
ครับ
ผมอ้าว
ครับ
แล้วเราตัดต่อไงเดี๋ยวเอา
ขอบคุณ
อ่า
จะส่งมาให้ผม
ได้
อ่า
ดูด้วย
เลยตอนนี้สดอยู่
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบอกให้ท่านตอน
ใคร
ตอนออกอากาศ
มีภาพเอา
ตอนออกอากาศเดี๋ยวจะบอกให้ท่านเข้าไปในเฟซบุ๊กดรประสิทธิ์บุตรศรีหรือ YouTube ก็ดูทันทีได้นะฮะ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
เพราะเป็นการถ่ายทอดสด
อ๋อ
เวิร์นไวครับนะฮะ
อ้าว อ่าได้เลยอ้าวเยี่ยมชม
เอาละครับเชิญท่านอร่อยต่อเนาะ
อ้าวได้ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะครับขอบคุณมากครับทีนี้เราไปดูบรรยากาศทางไหนอีกครับ
ขอบคุณครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของที่เป็นอ่ะ
อ่าเอาดูด้านหลังหันหันหน้าไปทางนู้นนะ
หมุนกล้องกลับไป อ่าเราเรามายืนฝั่งนี้
อ่า
อ่าอันอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว
นี่ก็คือบริเวณ ห้องครัวของที่นี่
ห้องทำงานทางด้าน
เนินหอมปูนาฟาร์มโอ้โหเนี่ย
ครับครับอ่าลองเดินเข้ามาใกล้ๆก็ได้ไม่เป็นไร
เป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวมาดูเคาน์เตอร์อันสุดหล่อ
โอ้โห
น้องเอิร์ธครับน้องเอิร์ธน้องออฟครับอ่ายืนยืนโชว์ตัวนิดนึง
กับนี่เป็นแม่ครัวพ่อครัว้
อันนี้โอ นี่เป็นคนที่บริหารจัดการด้านครัวแล้วก็รับออเดอร์
เอาเอา
take order ทุกเรื่อง
จากนี้นะ
ไหนนะครับโชว์ตัวนิดนึงครับคุณเอิร์ธครับ
อันนั้นคือ อันนั้นคือผู้ผู้จัดการครัว
นี่ผู้จัดการใหญ่ดูแลเรื่องการเงิน
โอ้ไม่ได้เลยนะ
<laughs> อันนี้ดูแลเรื่องการบริหาร
เอาละครับยินดีด้วยนะ
นี่เดี๋ยวน้องก็จะต้องไปบินไปที่ออสเตรเลีย
ครับ โอเค
นี่จะมีสูตรเด็ดไปให้คนออสเตรเลียชิมด้วยนะ
โอเคแล้วกลับมาได้มาคุยกันเนาะเดี๋ยวมา
นี่เดี๋ยว อีกประมาณเท่าไหร่สองเดือนเนาะ
ประมาณสามสี่เดือน
สามสี่เดือน
โอ้ไปเป็นเชฟที่นั่นนะ
ใช่แล
โอ้สุดยอดเล้ยนะ
วไม่ธรรมดาครับผม
ยินดีด้วยครับเนาะโอเคอ่ะ
<laughs> อ่าโอเคครับ
นี่คือบริเวณครัวแบบ open air
ครับผม
นะเป็นธรรมชาติ
ด้านในวิวก็จะเป็นแบบนี้
อ่าทีนี้วิว
อ่าสวยไหมครับ
อ่ะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะโอ้เห็นอยู่นู่นนะพอเห็นไหมครับเนี่ย
อ่า
เรามาจากนี้นะ
ครับแล้วก็นี่ก็คือป้ายเนินหอมปูนาฟาร์ม
อ่า
นะครับ
อ่าดูครับท่านผู้ชมครับเนี่ยด้านหลังเห็นชัดเลย
คนที่จะเข้าไป Please take a photo for me.
อย่า
Yes. นี่ อ่าเดี๋ยวแนะนำเรียนเชิญเข้ามาที่ฉากด้วยกัน
อ่า
อ่า please photo
โอเคคำ
with with me yes sir uh, please present him
โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์อมรบาเด้จากเมืองนาคปูรัฐมหาราชประเทศอินเดียครับ
อืม
ได้เดินทางจากประเทศอินเดียแล้วมาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองในพระบรมราชูปถัมภ์ครับวันนี้ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมครัวเนินหอมปูนาฟาร์มนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์อมรบาเด้ได้พูดหน่อยนะครับฮัลโหลอาจารย์อมร
Hello, hi.
ฮัลโหล Thank you much for your visiting here. Uh, so I would like to ask you about this environment and uh, delicious menu here, please.
Yeah. So first of all, uh, I would say thank you very much to come with you and such a nice place,
Yeah.
such a nice place and good weather.
Yeah.
Where also weather you can. I took many pictures <laughs> which I will share with you guys.
Yeah.
Mm. And you see very quiet and very very delicious, yummy food that I ate.
Yeah.
Uh, same like tom yum kung.
ต้มยำกุ้งโอเค
And yeah, Yeah, tom yum kung and moo like this.
Yeah.
I like it a lot.
โอเค
I hope I will come again
โอเค
uh, with my friends from Madhyam Wat Mai Kong Thong School,
Yeah.
foreigner teachers.
Yeah.
I have many foreigner teachers in my school, like Philippines, Cameroon, South Africa,
Okay. Yeah.
Japanese, Chinese.
Oh,
So when we will make plan for including Indians, so we will visit
including Indian teachers too. Yeah.
these restaurants.
If you have some special function or occasion, please do come to visit here
Yeah, yeah, of course.
and enjoy eating here.
Yeah, yeah, of course, of course.
เนินหอมปูนาฟาร์ม restaurant, open air restaurant, natural restaurant.
Ah, yeah, yeah, I will. Yeah, I will remember this name as a Pune University.
Pune
<laughs>
Sure.
University. This uh, uh, is an animal for
Yeah. Yeah.
crab in Thailand.
Oh,
Yeah.
Crab
Uh, Puna means crab.
farmer.
Pune craft.
Crab.
Oh,
And also, you know, Puna or Pune,
Yeah, Pune.
the name is likely the name of university I had ever studied over there before for more than thirty years ago
yeah.
in Pune University, Maharashtra State,
Yes, yes,
India. Okay.
yes, yes.
Uh, so,
Yeah,
Mister Amon, please recommend or introduce
Yes.
uh, this restaurant for uh, see any anybody,
yeah, yeah,
audience or your friend or uh, F C all over the country, all over the world, please.
yeah, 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 yeah.
Again.
Okay, so First of all, I would like to share my experience when I visit these restaurants.
Yeah. Yeah.
Before, I don't imagine like this restaurant because I never visited like these restaurants.
Yeah.
Just like air conditions, fans everywhere, black.
Yeah. Ah. Yeah.
But this is you have open air,
Natural
natural place.
place.
Really, I hope you will enjoy a lot
Yeah.
because you now you are like to the city.
Yeah.
You can uh, you can remember your atmosphere, environment here.
Yeah.
That no air condition, no need to fan.
ก็ค่อยมุกไปทางพุ่นจังหน่อย
Uh, natural
มันจะเห็น
is everything.
Yeah.
Nature is everything.
ปื๊ดเออฟังอ่า
Yeah.
มันอ่าโอเค
So I would suggest you,
มันจะ เห็นสะพาน
if you want to nature, you must to come to visit these restaurants.
นะ
Yeah. You can guarantee
Yeah.
no no missing your dream.
Yeah, <laughs> of course, of course, of
อ่า
<laughs>
course, of course. Definitely, and when we have like a Saturday and Sunday, we have holiday.
Yeah.
So we have many friends. I have many friends from uh, different countries.
Yeah.
So definitely, I will take them to visit these restaurants.
Yeah. Okay.
And from
Yeah.
Khao Yai, this is very, very near, closely to this.
Yeah, very near, closely. So after you finish
First, we will eat here, and then we will.
enjoying eating here,
Yes, and then we will.
okay, you can take uh, sightseeing at uh, big mountain or Khao Yai.
Of course, yes,
Uh, very, very close this area. Okay,
yes.
Please translate to Thai for people Thai people uh, listening.
thank you very much. Yeah. อ่าเอาละครับท่านผู้ชมครับ
สรุป
อาจารย์อมรบาเด้หรือว่ามิสเตอร์อมรบาเด้นะครับ จากเมืองนาคปูรัฐมหาราชประเทศอินเดียครับ เดินทางมาจากอินเดียแล้วก็มาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ อยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองอำเภอ
ศรีมาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์
Yeah.
จังหวัดปราจีนบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีครับ
วันนี้ด้วยเหตุที่อาจารย์อมรกับผมสนิทสนมกันมาก่อนนะครับ ผมมางานพิเศษที่จัดขึ้นที่วัดใหม่กรงทองพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเททองหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่วัดใหม่กรงทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีโอกาสนำทีมงานของเราไปถ่ายทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น Unseen Thailand เป็นหนึ่งในสิบ Unseen Thailand ก็คือที่วัดประทุมบูชา
อ่า
นะครับ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณพ่อแก่ที่นั่น และก็สถานที่สำคัญในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเสร็จแล้วก็นำอาจารย์อมรลองมาสัมผัสบรรยากาศของครัวหรือว่าภัตตาคารลั่นทุ่ง เนินหอมปูนาฟาร์มเป็นอย่างไร
ครับ
อาจารย์อมรบอกว่า เขาไม่คิดมาก่อน ว่าจะได้พบกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติสดสดแท้ๆอย่างนี้ เขาคิดว่าน่าจะเป็นภัตตาคารที่มี air condition นะต้องปรับอากาศต้องมีพัดลม แต่มาที่นี่ไม่ต้องแล้วพัดลมแอร์ เอ ซี หรือ air condition ไม่จำเป็นเพราะว่า
ใช้ธรรมชาติ
ความเย็นเนี่ยมาจากภูเขามาจากธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ อาหารก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัด
Khao
และก็อื่นๆอีกหลายเมนู
ครับ
เขาบอกว่าเขามีเพื่อนที่เป็นครูอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ และวิชาอื่นที่โรงเรียนมัธยมมัดวัดใหม่กรุงทองเนี่ย
อืม
จะไปแนะนำเพื่อน
อืม
ชาวต่างชาติ เมื่อมีกิจกรรมมีวันพักผ่อน holiday หรืออื่นใดก็แล้วแต่มารับประทานอาหาร
ที่นี่
ชมบรรยากาศที่นี่ อย่างเต็มที่แน่นอน และก็ขอแนะนำทุกท่านมีโอกาสก็ขอเชิญมารับประทานอาหารมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ที่ครัวเนินหอมปูนาฟาร์มแห่งนี้ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะไปเยี่ยมชม
ถ่ายภาพ
เขาใหญ่
เขาใหญ่เออ
และ background ด้านหลังนั้นก็เป็นเขาใหญ่ แล้วก็เขาอีกหลาย ๆ เขาเขาอิโต้เขา
มดแดงอ่า
เยอะแยะมดแดงมากมายก่ายกองนี้
สวยครับเป็นเส้นทางขึ้นเขาใหญ่ที่คนไม่ค่อยได้รู้จักส่วนใหญ่จะขึ้นจากทางหมูสีหรือทางปากช่อง
นะ ครับ
แต่ทางเส้นนี้เป็นเส้นที่ปลอดภัยและก็สวยงามมาก
ครับ
เส้นนู้นจะมีคดโค้งซึ่งมันจะขับรถต้องใช้ความระวังแต่เส้นนี้ขึ้นได้ง่าย
ครับ สะดวก
สะดวกง่าย
เหมาะสำหรับทุกท่านที่จะมาใช้เส้นทางนี้เพื่อไปชม
ครับ
เขาเรียกว่ามรดกทางธรรมชาติ
ใช่แล้ว
ของประเทศไทยและของโลก
ครับผม
คือเขาใหญ่
ครับ
นะครับ ขอเชิญมาครับ แต่ว่าก่อนที่ท่านจะไปมาทานอาหารที่นี่ก่อนหรือท่านกลับมาแล้วมากลับลงมาแล้ว
อ่าแวะมาทาน ครับ
มาทานอาหารที่นี่ก็ได้เปิดตั้งแต่กี่โมง
ที่นี่จะ เปิดตั้งแต่เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งเดือนจะเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่ม
ครับ
นะครับ
สบายๆ
สบายสบาย
มาเมื่อไหร่ก็ได้
มานั่งพัก
โดยผู้บริหารที่ชื่อว่า
ผมประพิษเกตแก้วครับ
โทรศัพท์
ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หกครับ
กับย้ำอีกทีหนึ่ง
ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หก
ถ้า ท่านผู้ชม แจ้งบอกว่ามาจากรายการปักหมุดสุดขอบฟ้า ผู้บริหารที่ชื่อว่าประพิษเกตแก้ว
ฮะ
ยินดีที่จะ offer ส่วนลด discount ให้กับ เอฟ ซี
ครับ
แน่นอน
หรืออาจจะเป็นของแถมหรืออาหารชั้นเลิศให้อ่า
ก็ หลากหลาย
หลากหลายแล้วแต่
แต่ขอขอให้มา
ขอให้มา
ครับรับรองว่ารับประกันความไม่ผิดหวัง
ว่าที่นี่ ไม่ผิดหวังที่นี่ไม่ผิดหวังครับผมใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการปักหมุดสุดขอบฟ้า World Culture Variety Ep หนึ่ง นะครับ ก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้พูดคุยทั้งผู้บริหารก็คือคุณประพิษเกตแก้ว แล้วก็แขกรับเชิญก็คือมิสเตอร์อมอบาเดจากอินเดียนะครับ ก็คิดว่าท่านผู้ชมมีโอกาสก็ขอเชิญได้มาใช้ เวลาอันมีค่าของท่านมาพักผ่อนมารับประทานอาหารอร่อยๆอยู่กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติที่ครัวเนินหอมปูนาฟาร์มแห่งนี้ครับ วันนี้รายการปักหมุดสุดขอบฟ้าขอขอบคุณคุณประพิษและก็ขอบคุณมิสเตอร์อมรบาเด้ครับที่มาร่วมสนทนารายการครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับช่วงนี้ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
Thank you very much for joining us.
ครับ Yeah, thank you very much.